สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Serendipity ยี่สิบสี่ นะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่ดูดวงนะคะ ประจำเดือนกันยายนนะคะ เราจะมาดูกันว่านะคะ เดือนกันยายนนี้ของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็มาช้านิดนึงนะคะ ช่องเราเพิ่งเปิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่า คนวันอาทิตย์เดือนกันยายนนะคะ จะดวงจะเป็นอย่างไรนะคะ เด่นเรื่องอะไรหรือจะมีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ จะเป็นการเปิดไพ่สามใบนะคะ คนวันอาทิตย์คะ ช่วงเดือนกันยาคุณจะต้องขยันทำงานนิดนึงนะคะ จะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ ต้องออกแรงนะคะ เงินถึงจะมา ช่วงเดือนนี้นะคะ คุณจะรู้สึก เอ่อ มีความวิตกกังวลนะคะ รู้สึกแบบ เอ่อ ซุ่มเสี่ยงนะคะ มีความแบบ เอ๊ะ มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับการใช้ชีวิตทั้งการงานและการเงินนะคะ รู้สึกตุ้มๆต่อมๆนะ อืม แต่ว่าอะไรคะ คุณก็มีผู้ใหญ่ให้ความรักความเมตตานะคะ ทั้งที่บ้านที่ทำงานนะคะ ช่วงเดือนนี้คุณจะมีเมตตามหานิยม ผู้ใหญ่ให้ความรักความเอ็นดูนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย ไม่ต้องรู้สึกแบบ เอ่อ มีความกังวลกับการใช้ชีวิตในเดือนนี้นะคะ แค่คุณต้องขยันทำงาน และก็ เอ่อ งานจะเหนื่อยจะหนักนิดนึง แต่ว่าผู้ใหญ่ในองค์กรหรือผู้ใหญ่ในที่ทำงานเนี่ย เขาจะเห็นถึงความขยันทำงานและความเหนื่อยของคุณนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ให้ความรักความเอาใจใส่กับที่บ้านด้วยนะคะ พระในบ้านเราต้องดูแลให้ดีนะคะ แล้วการงานการใช้ชีวิตของคุณก็จะมีความ เอ่อ สบายใจขึ้นนะคะ เน้นทำบุญกับพระในบ้านนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ สิ่งที่คุณทำมา สิ่งที่คุณขยันทั้งเดือนกันยายนจะมีผู้ใหญ่เห็นนะคะ อาจจะมีการมอบรางวัลให้ก็ได้นะคะ อืม ก็ขอให้คุณโชคดีในเดือนกันยายนนะคะ แล้วเจอกันใหม่เดือนหน้านะคะ สำหรับคนวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อื้อหือ เดือนนี้คุณถึงแม้แต่จะทำงานหนักเหนื่อยเหลือเกินนะคะ คุณต้องขยันทำงาน แต่ว่าดูแล้วคุณจะมีความสุขนะคะ มีความสุขกับการทำงานของคุณน่ะ งานของคุณมันเป็นงานที่มีอนาคตไกลนะคะ งานที่คุณไม่แน่ใจว่าในบางคนอาจจะมีการเริ่มต้นงานใหม่หรือเปล่า แต่ถ้าไม่มีนะนะคะ งานที่คุณทำอยู่หรืองานที่คุณได้เริ่มใหม่เนี่ย มันเป็นงานที่ระยะยาวนะคะ ช่วงแรกๆอาจจะต้องเหนื่อยต้องขยันหน่อย แต่ต่อไปในอนาคตเนี่ยจะเป็นงานที่มั่นคงและทำเงินให้คุณอย่างสุขสบายกายสุขสบายใจเลยนะคะ แต่ช่วงเดือนกันยายนนี้เนี่ย คุณจะต้องเหนื่อยหน่อย ขยันหน่อยนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าคุณก็มีความสุขดี แต่ว่าเวลาทำอะไรก็อย่าเสพสุขจนเกินไปนะคะ เอาแต่พอดีพอดีนะคะ ไม่งั้นเนี่ย เงินคุณอาจจะเดือดร้อนได้ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็สู้ๆนะคะ ขยันทำงานเข้านะคะ ใครที่มีเวลาหรือ เอ่อ อยากจะทำบุญอะไรก็เน้นไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ขอพรท้าวเวสสุวรรณแล้ว การงานการเงินคุณจะมั่งคั่งร่ำรวย อื้อหือ ไพ่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะคะ แค่ต้องขยันและอดทนนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขในเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ สำหรับคนวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ เดือนกันยายนนี้เนี่ย คุณจะมีความรู้สึก อื้อหือ วิตกกดดันเครียดเหมือนกันนะคะเนี่ย รู้สึกเหมือนแบบ เอ๊ะ ทำไมมันมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเดือนกันยายนนี้จะรู้สึกเครียดวิตกกังวลกังวลกับในหลายๆสิ่งนะคะ คือ เอ่อ คุณจะรู้สึกกลัวค่ะ กลัวว่า เอ๊ะ ชีวิตจะไปด้านไหนนะ การเงินจะดีไหม การเงินจะไปรอดไหมในเดือนกันยายนนี้นะคะ คือแบบกลัว กลัวความจนนะคะ ช่วงเดือนกันยายนคุณจะมีความรู้สึกนี้ขึ้นมาได้นะคะ แบบเอ้ยกลัวนะคะ ก็นะ ช่วงต้นเดือนอาจจะต้องระวังการใช้จ่ายการเงินนิดนึงนะคะ อย่าใช้จ่ายมือเติบนะคะ ไม่งั้น ช่วงปลายเดือนคุณอาจจะเดือดร้อนถึงขั้นไม่มีเงินใช้เลยก็ได้นะคะ ขอให้คุณตั้งมั่นมั่นใจมั่นคงใช้อย่างประหยัดมัธยัสถ์คุณก็จะผ่านมันไปได้ในเดือนกันยายนนี้นะคะ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะคะ อย่าลืมเน้นเลยนะคะ สวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ชีวิตคุณจะได้มีบุญหนุนนำสุขกายสบายใจมากขึ้นในเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ใช้จ่ายอย่างประหยัดในเดือนนี้นะคะ คนเกิดวันพุธนะคะ คนเกิดวันพุธ อื้อหือ ได้ความได้ไพ่ความไม่เที่ยงเหมือนคนที่เกิดวันอังคารเลยนะคะเนี่ย รู้สึกจะตุ้มตุ้มต่อมต่อมเหมือนกันนะคะ ว่าเอ๊ะเดือนนี้จะจะยังไงจะรอดไหมจะไปไหวไหม โดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะ อาจจะมีการติดขัดเรื่องเงินได้ กลัวว่าจะไม่พอใช้ชนเดือนนะคะ แต่คุณยังมีโชคนะคะ บางทีแบบเออนั่งเฉยๆ โชคหล่นทับซะอย่างนั้นนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ คนที่เกิดวันพุธเดือนกันยายนนี้มีโชคทางการเงินนะคะ คุณหมั่นทำบุญนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ โชคจะได้มาเร็วๆนะคะ จะได้ไม่ต้องตุ้มๆต่อมๆกลัวว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีนะคะ ขอให้คุณ อยู่ในศีลในธรรมนะคะ โชคกำลังมาแล้วนะคะ เดือนกันยายนนี้ ใครที่ทำมาค้าขายนะคะ คุณจะขายได้มากกว่าเดิมนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีในกิจการงานค้าขายนะคะ แม้แต่งานออนไลน์ก็ไปได้ดีนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ บางคนนี่ทำงานอยู่บ้านนั่งเฉยๆเงินก็มานะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เงินมาแน่ค่ะ ไม่ต้องกลัวจนนะคะ ในเดือนกันยายนคนวันพุธ ขอให้คุณโชคดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่เดือนหน้านะคะ คนวันพุธ คนวันพฤหัสคะ เดือนกันยายนนี้เนี่ย คุณจะมีความรู้สึกสับสน ผันผวน อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เอ๊ะ จะเอายังไงดีนะ ใจนึงก็อยากทำสวย ใจนึงก็อยากเก็บตังค์ไว้ใช้จ่าย ไว้ซื้อกิน ไว้ใช้จ่ายในบ้านนะคะ อื้อหือ บอกไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะคะ คนวันพฤหัสบดีนะคะ แถมคนวันพฤหัสบดีเนี่ย มันมีผันผวนอยู่ตลอดเวลาเลย บางวันฉันก็อยากสวยงาม บางวันก็ห่วงกินนะ อะไรประมาณนี้นะคะ คนวันพฤหัสนะคะ คุณเป็นคนที่มีความสุขกายสบายใจนะคะ ในเดือน ในเดือนกันยายนนี้เนี่ย แต่บางทีคุณก็มีความวิตกกังวลว่า เอ๊ะ การกินอยู่เดือนนี้จะเป็นยังไงนะ เงินทองจะพอใช้ไหม ไม่ต้องห่วงนะคะ ในท้ายที่สุดแล้ว เงินทองหรือแม้แต่การกินอยู่ของคุณมันจะสุขสบายกาย สุขสบายใจ แหมไม่ต้องห่วงเลยนะคะ อยู่อย่างคุณหนูเลยทีเดียวนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ไม่ต้องสับสนวุ่นวายใจไปนะคะ ทำอารมณ์ให้นิ่งๆเข้าไว้ค่ะ นิ่งๆเข้าไว้ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องสับสน ทำใจให้สบายนะคะ การกินอยู่คุณนี่สุขกายสบายใจนะคะ มีแต่กัลยาณมิตรดีๆรอบๆตัวคุณเนี่ย จะชวนพาไปเลี้ยงกินข้าวได้เกือบทุกวันนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ แหมโชคดีจริงๆเลย โอเค ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ คนวันพฤหัส โอ้โห คนที่เกิดวันศุกร์คะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงเดือนกันยายนนี้เนี่ย คุณก็เป็นคนหนึ่งนะคะ หนึ่งในเจ็ดวันนะคะ ที่รู้สึกแหมวิตกกังวล เครียดกังวลเรื่องการกินอยู่เหลือเกิน ไม่ต้องกลัวนะคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ มีพรสวรรค์ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ แม้แต่เรื่องที่คุณไม่เคยทำนะคะ คุณก็จะผ่านมันไปได้ คุณมีพรสวรรค์นะ เกิดมาพร้อมความสามารถพิเศษ พร้อม พร้อมพรสวรรค์นะคะ ไม่ว่าทำอะไรนะคะ คุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีเกินคาดนะคะ การกินอยู่ การใช้ชีวิตการกินอยู่คุณไม่ต้องห่วงนะคะ คุณยังมีความกังวลเรื่องนี้อยู่ แต่ขอบอกว่าไม่ต้องห่วงนะคะ อะไรอะไรมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ถึงแม้จะมีความวิตกกังวลนะคะ อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่เริ่มต้นงานอะไรที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณนะคะ หมอดู สื่อวิญญาณ เกี่ยวกับพลังจิตนะคะ คุณทำได้นะคะ แล้วมันจะนำมาซึ่งเงินทองการกินดีอยู่ดีของคุณเลยทีเดียวนะคะ มันจะเป็นผลลัพธ์เกินคาดที่คุณไม่คาดคิดเลย แค่คุณต้องขยันอดทนและเหนื่อยหน่อยเท่านั้นเองในเดือนกันยายนนี้นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ นะคะ วันสุดท้ายแล้วนะคะ ในวิดีโอนี้นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เดือนกันยายนนี้ดวงคุณจะเป็นยังไงนะคะ เรามาดูกันเลย โอ้โห พระอาทิตย์ คือแบบโห เทพพระอาทิตย์ ขงเบ้ง อื้อหือ เป็นอะไรที่แบบดีมาก คุณจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆ คุณจะมีเริ่ม คุณจะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ความสุข ความอบอุ่น ความรักของครอบครัวนะคะ อะไรอะไรดีหมดเลยอะ แล้วก็ในบางคนนะคะ มีการวางแผนเรียนต่อนะคะ นี่มีการเรียนเพิ่มเติม การศึกษาเพิ่มเติมในศาสตร์ต่างๆ หรือคลาสต่างๆนะคะ มีวางแผนการเรียนรู้เพิ่มเติมและเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นงานใหม่ แล้วมันจะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ คุณมีความรู้ความสามารถอะ มันจะความสำเร็จนั้นน่ะ มันจะมาจากความสามารถของคุณเองเลยอะ ไพ่ดีมากนะคะ คนวันเสาร์คะ เดือนกันยายนนี้ คุณได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแล้วนะคะ การเรียนศาสตร์ใหม่ๆ การเรียนวิชาใหม่ๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่นะคะ เริ่มต้นงานใหม่ๆ โอ้โห ขอให้คุณโชคดีนะคะ อะไรที่คุณเริ่มต้นใหม่รับรองค่ะ ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ขอให้คุณตั้งใจทำด้วยความตั้งใจเท่านั้นเองนะคะ มั่นใจเข้าไว้ค่ะ ทำได้ ขอให้คุณโชคดีนะคะ คนวันเสาร์ การดูดวงประจำเดือนกันยายนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วเจอกันใหม่เดือนหน้านะคะ สำหรับคนทั้งเจ็ดวันนะคะ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ